อ่ะสวัสดีครับมีพอกับไอ้โมกคนหล่อนะครับไอ้โมกคนหล่อก็จะพามาเบิ่งแปลงผักหลังบ้านนะครับอ่ะปลูกแปลงผักหลังบ้านอันนี้เป็นหอมที่คนสั่งซื้อประจำนะครับอันนี้คือหอมเลยนะครับอ่ะลักษณะโครงสร้างเขาสิใหญ่ซะเหลือเกินมีแบบระบบน้ำที่เขาให้คือระบบสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ข้อดีของสปริงเกอร์นะครับก็คือเขาเป็นละอองฝอยนะครับเราเฮ็ดให้ต้นผักเขาบ่บอบช้ำนะครับยิ่งผักเล็กน้อยๆก็ควรที่ใส่สปริงเกอร์นะครับอ่ะบ่ว่าจะเป็นปลูกผักชีผักหยังนี่ก็ถอนขายเรื่อยนะครับอันนี้หอมเลยนะครับ ที่สวนเขาจำหน่ายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ คือตัดใบนะครับ ตัดใบแล้วก็แยกต้นปลูกนะครับ หอมเลยนี่เป็นหอมที่บอลงหัวนะครับที่บ่มีหัวครับ ผมย่างนั่นก็สิออกดอกนะครับก็ถอนขายแล้วก็เอาต้นนะครับเน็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 บไปเรื่อยนะครับก็สังเกตว่าสีเขาสีเขียวแล้วก็เขาต้องวางระบบก็คือเขาปลูกซุ้มหนึ่งก็ขยายเรื่อยๆนะครับอ่ะเขาต้องสำรองเลยเพื่อสิมีเงินใส่ตลอดนะครับ ก็คือซุ้มหนึ่งใหญ่แล้วซุ้มหนึ่งน้อยไปนะครับเนาะอ่ะซุ้มหนึ่งน้อยแล้วก็ซุ้มใหญ่ๆก็ถอนขายถอนขายเลยนะครับอ่ะ อันนี้กับผักชีนะครับผักชีลาวนะครับกับผักชีจีนนะครับอ่ะอันนี้ก็สปริงเกอร์ตัวนี้มันใกล้บ้านนะจักหน่อยนะครับ ก็คือเราใส่ระบบน้ำแบบนี้นะครับผมอ่ามินิสปริงเป็นสปริงเกอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสปริงเกอร์นะครับมันมินิสปริงเกอร์ครับอ่ะอันนี้เป็นบ้านพักเขานะครับอ่าแบบชิวๆแบบนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับนี่ครับ ได้บรรยากาศชิวๆในการถ่ายรูปนะครับอ่ะแบบนี้นะครับผมเพราะว่าที่เป็นผักกาดผักไอ้นี่ครับอ่ะสังเกตตรงนี้นะครับเขียวๆสวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่าแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเขาก็ต้องมีปลูกผักปลอดสารพิษไว้ถ้ากินเองนะครับแล้วก็จังสีสุขภาพจังสีร่างกายจังสีแข็งแรงนะครับเนาะอ่ะบ่ว่าสิเป็นไอ้กะเพราเนาะครับ เป็นผักกาดผักหยังก็เต็มเลยครับเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งอันนี้หลังบ้านนะครับหลังบ้านออกชิวๆนี่จักหน่อยนะครับ อันนี้คือระบบน้ำนะครับเราสูบขึ้นนี่แล้วเรากับดันตรงเลยก็ได้ครับ อันนี้สิใส่เครื่องดันเขานะครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนครับ บรรยากาศสิฟินแหน่จักหน่อยนะครับ บรรยากาศสิฟินแน่จักหน่อยครับผมปิดระบบน้ำครับแบบนี้ครับเห็นป่ะครับเดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมหลังบ้านจักหน่อยนะครับอ่าหลังบ้านนี่เป็นกล้วยครับ เดี๋ยวพาเบิ่งกล้วยข้าวนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยกล้วยกล้วยต้นน้อยๆแต่ว่าเครือใหญ่นะครับ นี่แบบนี้ครับเห็นป่ะครับเครือกล้วยนะครับอ่าเยี่ยมชมนะครับสวยๆแบบนี้ครับเห็นป่ะครับ อันนี้คือกล้วยไข่สกลนะครับอยู่บ้านเฮาเอิ้นกล้วยไข่สกลครับหน่วยเขาไข่ต้นน้อยๆนะครับแต่ว่าหน่วยเขาใหญ่ซะเหลือเกินนะครับอ่าหน่วยเขาสิแบบนี้เขาขายได้เงินดีนะครับเขาอายุสั้นนะครับเจ็ดถึงแปดเดือนก็พร้อมตัดแล้วครับอันนี้จักมันจักสี่ห้ามือก็พอตัดแล้วครับแบบนี้เลยครับผมก็สังเกตว่าเขาถอกคู่ต้นแล้วครับถอกคู่ต้นแล้วผมก็ทยอยตัดเรื่อยๆแล้วครับผมเอาก็ตัดเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยนาคนะครับอ่าสวยๆแบบนี้ครับนะอ่าโอเคครับไปหมกก็รอมาเลยกันครับผมขอบพระคุณครับ